ตามเหล่าคุกกี้รันไปท่องโลกวิทยาศาสตร์ที่อยู่ใกล้ๆตัว และเรียนรู้เรื่องวิทย์ๆที่คุณไม่รู้มาก่อน คุกกี้รันวิทย์สุดเจ๋งในสถานีโทรทัศน์ น้องๆเคยเห็นฉากแอคชั่นอลังการ โลกแฟนตาซีที่มีเจ้ามังกรบินโฉบไปมา หรือนักแสดงที่ลอยไปมาได้เหนือมนุษย์ไหมล่ะ หรือว่าโลกเราจะมียอดมนุษย์อยู่จริงๆกันนะ แต่จริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นมาด้วย CG CG ย่อมาจากคอมพิวเตอร์กราฟิก ซึ่งหมายถึงภาพหรืออะไรก็ตามที่ถูกสร้างขึ้นมาจากคอมพิวเตอร์ เพื่อใช้สร้างฉากแฟนตาซี สัตว์ประหลาด หรือทำให้นักแสดงลอยพร้อมกับการใช้สลิง ต้องขอบคุณ CG เลยนะ ที่ทำให้จินตนาการไม่ได้อยู่แค่ในหัวของเรา แต่ได้ออกมาโลดแล่นให้ทุกคนบนโลกได้เห็น สนุกกับเรื่องราวของเหล่าคุกกี้รัน และเรียนรู้เรื่องราววิทยาศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวันได้ในซีรีส์คุกกี้รันวิทย์หาซื้อได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ